บอกแล้วติทุเรียนอะไรเนี่ย
หมอนหนุน
อ้าวแม่นหมอนทองติ
บอ
ทุเรียนหมอนทองไม่ได้จะหมอนหนุนหมอนหนุนให้คนนอนดิ
หมอนทองหมอนอะไร หมอนหนุนนี่ดิ ปอกยากกระได
สมอยากป่ะลูกชายอะ
กินเลยดิ ซื้อมาแพงกินแมงแกนอ่ะ
ลูกชายอยากหรือแม่มันอยากเลยเนี่ย
กินบ่ เอา นี่เลยแซ่บเลย กินแม่งหมดเลย บอกยากบอกเรื่องโห ก็บอกเนื้อสวยสวยมากเลยพี่น้องสวยอยู่ <laughs> เลือกบ่เป็นเนาะ
โอ้
แม่เอาใส่ให้
มันจะกิน
ล้างมือเนี่ย
แล้ว
ล้างแล้วกินแม่
โอ้น่าอร่อยจังเลย ไว้พ่อกินด้วยนะ
อืม
ทำไมอ่ะ เหลือไว้ให้หน่อยดิ กินคนเดียวหมดเลยละ
500คุ้มบาท580เนื้อน่ะต้องซื้อใหม่แล้ว แอลโลนั่นน่ะ
โลละ 149เนาะ
120
ลูกก็2 โล4 โลแล้ว เกือบ
ลงไปเอา 129มีอยู่ไม่เอา
4 โล
มันวางอยู่2-3 ลูกเอาแมงมาโลดบัดหลังเดียว
เอามาชูดูดิ
สวยบอ แซ่บบอลูกซ้าย เอา
เอาไม่ซื้อให้กินแล้ว
อืม
ไม่แซ่บ
เม็ดเล็ก
โอ้ย ใบมันขาดไปเลยนี่2 โล 580
การบอก200
เนี่ย
500
500คุ้มอยู่
อืม เม็ดเล็ก
มาดูลูกนี้กัน
อืม
หลวม
โอ้ย
เนี่ยร้องเนี่ย
ปาดไม่ได้นะลูกนี้ แข็งนอกมีดกันหน่อย
ไปขายทุเรียนเป็นแม่ค้าขายทุเรียนไม่ได้หรอกแบบเนี้ย ลูกค้าบ่นตายเลยอย่างเงี้ย
ต้องมีถุงมือดิ นี่มาสมัครเล่น
อะไรมาสมัครเรียน
มือสมัครเล่นเนี่ย
มือ
ตัดตีนเด้อ
เนี่ย
อืม
ตีนเด้อลูกโอ้ย
มือ
มันจะบาดมือเอามาทำไม ว่าแม่กินกว่านั้นนะ บอกดูเนื้อตัวนี้สวยหรือเปล่า500เอาไปคืนเขาไปเปลี่ยนเอาใหม่นี่เอากองดีใหญ่ โอ้โห
ปาดสลึบเลย
โอ้ย ควรไม่ออกอ่ะ
อืม สองเม็ด ก็ เม็ด
เนื้อสวยอยู่พี่น้องตัวนี้
แม่สองเม็ด
แฟนเนี่ย
ขอพี่น้อง
นั่นแหละใส่ถุงแล้ว
ก่อนนะ บอกไป แม่ปอกไงวะ